กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินโครงการกิจกรรม สิบสอง เดือนเว็บบินาร์ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต เพื่อประยุกต์ใช้ในห้องเรียน มุ่งเน้นส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ รวมทั้งกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ ประยุกต์ใช้กิจกรรม สิบสอง เดือนเว็บบินาร์ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคตในห้องเรียน ให้ครูมีความสุขกับการสอน นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในมิติที่หลากหลาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า จึงดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยให้ครูผู้สอนออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนค้นหานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งส่งเสริมการสร้างสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเสริมสร้างพลเมืองวิถีใหม่ที่เข้มแข็ง มีโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน ซึ่งจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการต่อยอดกิจกรรม สิบสอง เดือนเว็บมินาร์ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต เพื่อประยุกต์ใช้ในห้องเรียน จัดกิจกรรมประกวดแผนจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ กิจกรรมประกวดนวัตกรรมการบริหารจัดการในสถานศึกษา และนวัตกรรมการสอนประวัติศาสตร์วิถีใหม่ มีโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู เป็นต้นแบบและพื้นที่ทดลองใช้นวัตกรรม มีครูแกนนำคือนายณัฐภูมิอุดมพร ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด Best Practice จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่อง เรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีเชื่อมโยงท้องถิ่นในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น เรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วย Google Map เอ อาร์ การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ยุคสมัยท้องถิ่น การนำเสนอออกแบบด้วย Minecraft จึงนำมาเป็นตัวอย่างในการขยายผลให้กับโรงเรียนในสังกัด มีการนิเทศติดตาม สร้างเครือข่ายเป็นพี่เลี้ยง และส่งเสริมขยายผลการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยการมีส่วนร่วมของศึกษานิเทศประจำศูนย์เครือข่าย จากการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้พิจารณาคัดเลือกสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่ดีในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ คือโรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา นำโดยนายสัญญพงษ์ดีบุญมีณชุมแพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา ดำเนินงานขับเคลื่อนสถานศึกษา สู่การบริหารจัดการ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้รูปแบบ ยู เอ ดี เอช โมเดล เข้าใจเข้าถึงพัฒนา สร้างคุณค่าประวัติศาสตร์วิถีใหม่ นายนาทีหมื่นหาวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านขมิ้นโนนหัวนา มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบ ยู ซี เอ อี โมเดล บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนในสังกัดได้ จากผลการดำเนินการที่เกิดขึ้น จึงจัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอผลงาน และถอดบทเรียน โครงการต่อยอดกิจกรรม สิบสอง เดือนเว็บมินา การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต เพื่อสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับนวัตกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเผยแพร่ผลการจัดการเรียนรู้ ประสบการณ์ทำงานที่ประสบความสำเร็จ มีความภาคภูมิใจ และมีขวัญกำลังใจ มีแนวทางในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ